สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ จะบอกว่าถ้าคุณชอบแนวสงครามเรือรบหรือชอบแนวอนิเมะในเรื่องเข้มข้นเนี่ยวันนี้ 2 โลกได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Blue Archive แล้วก็ World of Warship อัปเดตก่อนหน้านี้อะไรนะ Azur Lane ใช่ไหมคือเสิร์ฟเอาใจแฟนเกมไม่หยุดนะภาษาหนังเนี่ยเหมือนกับว่าทุ่มทุนสร้างใช่ไหมคือเป็นที่รู้กันดีว่า World of Warship คือเกมแนวสงครามเรือรบล่องไปในมหาสมุทรหมู่เกาะประจันบานยิงใส่กันและกันอย่างบ้าคลั่งเสียงระเบิดปืนใหญ่เกมนี้นี่ผมส่วนตัวนะคิดว่ามัน Impact กระแทกกระทันเหลือเกินนะซึ่งผมเนี่ยเป็นแฟนเกมแนวนี้อยู่แล้วนะส่วน Blue Archive นี่ออกตัวก่อนละกันนะครับว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางผมเท่าไหร่แต่ก็พอผ่านตาบ้างและก็อีกอย่างเนี่ยผมไม่อยากเข้าเกมไปโดนว่าว่าเป็นภัยสังคมด้วย มันเป็นเกม mobile RPG มีกาชาผสมเนื้อเรื่องแบบเข้มข้นให้ได้ตามอ่านกันครับมีการต่อสู้โดยใช้เท้าสาวติดอาวุธครบมืออย่างกับจะไปก่อสงครามโลกยังไงอย่างนั้นเนี่ยมาจัดทีมพัฒนาตัวละครอะไรทึกๆนี้แล้วก็2เกมมา collab กันครับโดยให้เท้าสาวจาก Blue Archive มาเป็นผู้บัญชาการเรือและก็มีเรือรบเป็นของตัวเองด้วยในรอบนี้มา4คนด้วยกันครับ
あなた様に日頃の恩返しをさせてください。本気の私をお見せします。私たちが優勢です。勝率を100%に近づけましょう。2隻同時に。この砲術ならどんな強敵にも勝てるよ。スーパーアロナ号が出港です。先生、指揮をお願いします。
ทั้ง skin เสียงพากย์อะไรนี่มาเต็มมากนะทะเลที่เคยดูขมุกขมัวด้วยดินปืนเนี่ยกลับสดใสขึ้นเยอะเลยด้วยความร่าเริงของสาวๆพวกนี้จาก Blue Archive นะฮะแล้วก็ในวันนี้เราจะเอาสาวๆจาก Blue Archive นี่แหละไปลุยในสมรภูมิกันนะครับแน่นอนว่าเล่นทั้งทีเนี่ยผมก็มีโค้ดมาให้คุณผู้ชมเช่นเคยเพียงแค่กดลิงก์ข้างล่างทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยก็โค้ด WOWSXBLUEARCHIVE ของรางวัลมากมายก็รอคุณผู้ชมอยู่ในเกมครับไม่ว่าจะเป็นโทเค็น300 Blue Archive โทเค็นนะ skin ลายพราง Blue Archive บัญชีพรีเมียม7วันเครดิตอีก 2.5 ล้านและเหรียญ Doubloon อีก 1,000 เหรียญไม่พอคุณผู้ชมฮะสมัครตอนนี้เล่นเกมอย่างน้อย1ครั้งเนี่ยจะได้สิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรม Lucky Draw สุ่มผู้โชคดี 50 คนเพื่อจะได้รับของรางวัลครับมี 4 อย่างซึ่งใกล้จะครบ 1,000 register แล้วไม่ต้องทำอะไรมากลงทะเบียนสู้อย่างน้อย1ครั้งก็รอลุ้นเลยสำหรับการประจันบานครั้งแรกในโหมด Operation เนี่ยเราจะเอาลำนี้ไปครับเรืออิตาลี Blue Archive Bina ผู้บัญชาการเรือคือโคนุริมาเกะจริงจะมีผู้บัญชาการคนก่อนจากอีเวนต์รอบก่อนเหมือนกันนะอาทิเช่นนี้ครับ Blue Archive Tirpitz ผู้บัญชาการเรือก็คืออิซาโยอิโนโนมิครับผม
びっくりした。
มาครับในโหมด Operation เราไปปฏิบัติภารกิจกันดีกว่า Let's go เอ้ยแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องอัพ skill ของผู้บัญชาการก่อนละกันนะครับว่าจะเอาอะไรบ้างผมขอเลือกอัพสักครู่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหลักๆเลยก็จะมีเปลี่ยนประเภทกระสุนไวขึ้นจะมีความเร็วเรือเพิ่มขึ้นเมื่อไม่ถูกตรวจพบครับแล้วยิ่งเราบาดเจ็บนะเราก็จะโหลดกระสุนไวขึ้นเช่นกันด้วยเพิ่มระยะยิงของปืนครับจะมีเพิ่ม damage ปืนแถมลด damage จากไฟน้ำเนี่ยน้อยลงด้วยนะฮะต่อด้วยปืนเสริมโหลดเร็วขึ้นลดการกระจายตัวของกระสุนครับสุดท้ายก็คือเมื่อเข้าระยะประชิดเราจะโหลดอย่างไวเลยอันนี้คือการที่ผมแต่งมานะไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะครับแต่คิดว่า โหลดไวเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ยิงมากขึ้นนั่นเองนะฮะเหมือนเดิมครับยังคงต้องชื่นชมเหมือนเดิมเลยคือ World of Warship เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Prime Time หรือไม่ Prime Time ก็ตามแต่นะหาห้องไวเหมือนเดิมเลยครับผมกดมาไม่ถึง30วิเนี่ยก็เจอห้องแล้วอะเอาละครับนี่เป็นโหมด Operation ที่ด่านอะไรไม่แน่ใจไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าภารกิจเนี่ยทำอะไรบ้างแต่เอาเป็นว่าผมจะพยายามต่อสู้เต็มที่กันละกันนะครับทางปีกซ้ายมีอะไรบางอย่างกำลังเข้ามาฮะเป็นเหมือนอากาศยานครับภารกิจบอกว่าให้เราเนี่ยคุ้มกัน escort เรือทำทางฝั่งซ้ายมือเราเองนะฮะ แต่ตอนนี้คือน่านฟ้าอาจจะเป็นเครื่องบินสอดแนมหรือเปล่า แล้วก็ต้องอย่าปล่อยให้เขาได้กลับไปครับ แต่ภารกิจซ้ายบนเหมือนแจ้งเลยครับว่าคุ้มกันเรือรูอันใช่ไหมให้พ้นตลอดรอดฝั่งครับแล้วก็ภารกิจรองเนี่ยเรือรูอันต้องมีเลือดมากกว่า50นะก็ 50% นะครับตามนั้น ก็คิดอยู่เหมือนกันแหละครับว่าคงจะไม่ได้มีแค่พวกเครื่องบินเนี่ยมาสอดแนมอยู่แล้วนะครับทางฝั่งซ้ายมือเราข้างๆหมู่เกาะนี่ก็จะมีพวกแก๊งเรือมานะมีเรือ cruiser 1แล้วก็เรือพิฆาตอีก2เลยครับผมลืมบอกไปฝ่ายเราเนี่ยมีเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ Aircraft Carrier แล้วก็เรือประจันบาน3เรือ cruiser 2กับเรือ destroyer อีก1นะครับผมก็ดูว่าเราจะราบลื่นตลอดไปหรือเปล่าแล้วก็มี quest รองใหม่มานะครับนั่นคือเราต้อง save เรือประจันบานเนี่ยให้รอดอย่างน้อย3นะครับจาก4ก็จะพยายามแล้วกันนะครับเขาน่าจะหมายถึงเรานะเพราะว่า AI เนี่ยเห็นว่าจะไม่ได้มีปรับปนมาเลยนะครับสู้ต่อไปนี่ผมกระสุนปืนหลักปืนรองคือโหลดนานมากนะ <laughs> พยายามยิงแม่นๆหน่อยครับจะได้ไม่ต้องเปลืองเวลาเกินไป และถ้าผมคำนวณไม่พลาดไอ้หมอนี่น่าจะเป็นเหยื่อผมนะคิดว่าใช่ และใช่ครับมันเป็นเหยื่อของกระสุนเจาะเกราะเรานี่เองนะซึ่งกระสุนเจาะเกราะเนี่ยต้องพยายามยิงช่วงล่างเอาไว้ใช่ไหมเพื่อทำให้เกิดเหมือนบาดแผลสูงสุดเป็นรูพรุนส่วนกระสุนที่เป็น high explosive เนี่ยเราต้องพยายามยิงข้างบนเรือสะพานเรือที่เป็นว่าป้อมๆแบบเงี้ยเพื่อให้มันมีอาการไฟไหม้หรือว่าโอลหม่านที่สุดนะครับผมก็ต้องเลือกประเภทใช้ถูกต้องนะแต่ผมชอบเจาะเกราะมากกว่านะครับเพราะว่ามันโคตรแรงถ้ายิงแม่นๆหน่อยเนี่ยเป็นหมื่นก็มีเหมือนกันนะเช่นอย่างนี้ถึงหรือเปล่าหรือพังก่อน มันพังครับมันซิงค์เลยมันจมเพราะฝีมือเรานี่เองนะซึ่งออกแนวเป็น last shot เพื่อนด้วยซ้ำ <laughs> จังหวะมันได้ไปหน่อยนะฮะขณะเดียวกันนะครับทางปีกขวาก็มาแล้วกาบขวาเรือเรานะครับ9กิโลเมตรกับ10กิโลเมตรนี่เองนะเนี่ย ผมต้องบอกเพื่อนก่อนโฟกัสหน่อยพวกทางขวามือเรามาแล้วนะครับ ไม่รู้เพื่อนจะเห็นหรือเปล่าคือผมต้องไอ้นี่คือคีรัดแจ้งเลยอะ ให้เพื่อนดูว่าเพ่งเล็งหน่อยละกันนะ จะได้เป็นเป้าหมายเดียวกันนะครับถ้าเราสาดกระสุนใส่1เป้าหมายเนี่ยมันจบงานได้ไวกว่าใช่ไหมคือต่างคนต่างยิงเนี่ยมันก็โคตรใช้ระยะเวลาเรือลำนึงนี่คือเลือดเป็นหมื่นเลยนะ เอ้ย <laughs> ก็ยังคงจมด้วยฝีมือเราอยู่นะครับอันนี้เรือ cruiser เขาเมื่อกี้เพื่อนพยายามปล่อยเครื่องบินออกไปสอดแนมด้วยนะครับ เรือบรรทุกเครื่องบินหรือไม่ก็ปล่อยไปทำลายเป้าหมายบางอย่างนะ ขอให้สำลิดผลก็แล้วกันครับ กระสุนจอเกาะเคลื่อนที่ช้าแต่กระสุนปืนใหญ่ Secondary Battery ผมนี่ยิงโคตรรัวเลยครับคุณผู้ชมเห็นไอ้ หัวแดงๆไหมนั่นน่ะคือกระสุนเรานะครับกระสุนจากป้อมปืนรอง เป็นการยิงที่แบบไม่ได้ออกแนวหวังผลเท่าไหร่นะยิงกดดันไว้ก่อนนะครับ ยิงข่มขู่กรรโชกเครื่องบินมาว่ะ แล้วพอเครื่องบินมามันก็มีภารกิจให้เราทำเลยครับก็คือ ยิงเครื่องบินให้ร่วง100ลำครับผมโอ้โหนี่จะถึงไหมเนี่ยถ้ามันมาถี่เราก็ทำได้อยู่ถ้ามันมาไม่ถี่พอนี่ก็ลำบากหน่อยนะครับ แต่มันก็ว่าเพิ่มไปแล้วเป็น10ต่อ100ได้อยู่นะ เอ้ยทางฝั่งซ้ายอีกหนึ่งที่ครับ โอ้โหคือ
敵が近づいてくる。
มากันครูเลยเครื่องบิน
迎撃しないと。
ทีนี้ ใน minimap แจ้งว่าทางฝั่งขวามือกองเรือก็เยอะเหมือนกันนะครับทางฝั่งซ้ายมือเครื่องบินก็น่ากลัวด้วยโอ้โห เต็มน่านฟ้าเลย สังเกตฟากฟ้าไว้ มองไว้ก่อนปืนปตอทำปฏิบัติหน้าที่กด O เพื่อ priority หลักคือทางเครื่องบินทางปีกซ้ายก่อนครับกลับซ้ายมาแล้ว มันดิ่งลงมาเหมือนจะมาปล่อยตอร์ปิโดเลยว่ะผมว่าใช่
後方に魚雷。
หรือเปล่าไม่รู้เดา
これはハッキングできなさそう。
โอ้โหท้องฟ้าเลยกลายเป็นดูขมุกขมัวเลยครับอุตส่าห์ชื่นชมตอนแรกว่าเกมเนี่ยสาวๆจากบัวไคมาทำให้เกมดูสดใสขึ้นเยอะใช่ไหมแต่ตอนนี้เปลี่ยนคำพูดกันละกันนะครับผมว่าไม่ใช่ มันดูอึมครึมกว่าเดิมซะหน่อยนึงนะสำหรับท้องฟ้า 4 ลำสำหรับ Battleship เสียงโซน่าตรวจจับตอร์ปิโดผมมันจะค่อยๆดังขึ้นแสดงว่าต้องมีนั่นไง ตอร์ปิโดโอ้ข้างหน้าโดน2ช็อตแต่เหมือนว่าเป็นแค่โดนถากๆนะครับก็เลยไม่ได้มีความรุนแรงมากเท่าไหร่นัก ถ้าโดนจังๆนี่เราคงจะสะอึกไปแล้วนะครับแต่ไม่ใช่โอ้โหตรงนี้พอซูมดูใกล้ๆนี่อย่างกับ Wolfpack เลยครับมันก่อกลุ่มก่อก้อนมาล่าเราและเป็นแก๊งเรือประจันบานที่ก่อกลุ่มมาล่าเนี่ยมันเลยทำให้ดูเกม หลอนกว่าเดิมหน่อยแต่หนึ่งลำจมไปแล้วครับอัลฟาจมไปเหลือก็เป็นพวกบรรดาสมาชิก member ยังไม่จมนะฮะรอวันจมไปก่อนแล้วกันนะ เราแค่ต้องเล็งดีๆลำหน้าจมไปอีกหนึ่ง ภารกิจใหม่มาครับให้เราจม Battleship 5 ลำด้วยกันนะซึ่งก็คงจะเป็นในพวกแก๊งนี่แหละมั้งเนี่ย สังเกตไหมยิ่งเราล่องแล่นเรือไปลึกเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งมีภารกิจงอกขึ้นมาให้เราทำเสมอเลยครับในแง่ดีก็คือมันมีจุดหมายให้เราทำครับเราจะได้ไม่ต้องเคว้งกลางมหาสมุทรไงแต่ถ้าไม่มีเนี่ยอ๋อนี่คือเคว้งเต้งล่องลอยแบบไร้จุดหมายมากนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นความท้าทายเป็น challenge อย่างหนึ่งที่ต้องฟันฝ่าไปได้เดี๋ยวผมจะพยายามเคลียร์ใกล้ตัวก่อนครับก็คือการจมเรือ Battleship นี่แหละ คุณผู้ชมดูฝั่งหน้าจอซ้ายมือผมดิเครื่องบินอะไรมัน อื้อเลยนะฮะจะมากามิกาเซ่หรือเปล่าวะแต่ธงมันเหมือนจะเป็นพวกธงคละคละกันส่วนใหญ่จะเป็นเยอรมันซะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวจะเป็นพวกแก๊งลูฟวัฟเฟิล ที่จะมาคุมน่านฟ้าให้อยู่นั่นเองฮะ รายงานจากป้อมปืนเราไม่สามารถยิงต่อได้ครับเพราะว่าตอนนี้มันติดเกาะแล้วซึ่งเกาะมีเขาสูงอยู่ด้วยขวางกั้นครับตอนนี้เรือบรรทุกเครื่องบินเรา มันต้องอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอเนี่ยมาข้างหน้าเลยอะ เลยเห็นเครื่องบินบินเข้าบินออกไม่รู้กี่ละลอกอย่างขวักไขว่แล้วครับขยันจัดๆเขาน่าจะไปหาข้อมูลข่าวสารออกล่าตะเวนหรือเปล่าอะไรเงี้ยผู้ชมเห็นลูกระเบิดที่กำลังลอยเข้ามาไหมครับนั่นคือฝูงบินดำดิ่งทิ้งระเบิดแบบในหนังเรื่องมิดเวย์อ่ะซึ่งเอาแล้วอ่ะมันเริ่มปฏิบัติการแล้วอ่ะ จะเป็นเหมือนในภาพยนตร์หรือไม่นะครับ ยังมันกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะไงต่อดีนะในหนังเนี่ยเราได้เห็นอเมริกันพยายามที่จะรวมหัวกันดิ่งจุ่มใส่เรือญี่ปุ่นนะครับที่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินน่ะ
空襲に気をつけて。
ในเกมนี้ถ้ามันจุ่มลงมาแล้วเรือฝ่ายเราระเบิดในดอกเดียวนะจะกรี๊ดเลย <laughs> สมจริงจัดๆเลยครับแต่เหมือนว่ามันจะสกัดกั้นไปท้องฟ้าเต็มไปด้วยหากระสุนแต่อากาศเลยไม่กล้าเข้ามาโอ้แต่นี่มาแล้ว สิ่งนี้เรียกว่า Reinforcement กำลังเสริมศัตรูครับจึงต้องสาดกระสุนเจาะเกราะเข้าไปต้อนรับก่อนเลยคือถ้าเป็นในเกม Blue Archive ที่ collab ด้วยเนี่ยเราอาจจะเป็นการสาดงานศิลปะเพราะว่าน้องมากี่เพิ่งจะอายุ15เองครับมีความเป็นจิตรกรมีความติสหน่อยๆนะฮะแต่พอมาในเกม World of Warship เนี่ยมันสาดงานศิลปะไม่ได้ดิมันต้องสาดลูกปืนใหญ่ <laughs> ไปแทนที่บริบทมันเปลี่ยนแล้วนะฮะแต่ศัตรูมันอยู่ใน Thunderstorm อ่ะพายุคะนองฝนฟ้ามันไม่ค่อยเป็นใจในการต่อสู้เลยครับโอ้โหทางฝั่งซ้าย คืออันนี้ ลูฟวาเฟิลครับฝูงบินอันหฤโหดของกองทัพนาซีเยอรมัน เป็นสัญลักษณ์ฝูงบินที่ไม่ค่อยชอบเอาซะเลยครับเพราะมันไม่ได้มา diving bomb แต่มันมาปล่อยตอ <laughs> ไม่ใช่ตอไม้แต่เป็นตอร์ปิโด
浸水してるの？
อุ้ย
私の芸術が。
น้องมากี่นี่ควรคางออกมาเลยครับและน้ำเข้าเรือด้วยไงไม่ไหวจริงด้านหน้า smoke ด่วนใช่
煙幕を展開。赤い煙も欲しいな。
เทนใครเลย เหตุการณ์ที่มาดูตึงเครียดเนี่ยพอน้องพูดมาเนี่ยมันดูทำไมมันผ่อนคลายขึ้นเลยวะ โอ้โดนทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยครับข้างหลังนี่ทู่ยู่เลยหางเสือผมนะหรือว่าเราเร่ง speed ไวเกินไปเนี่ยไม่ยอมเข้าขบวนเรือ
対応完了。
มันก็เลยเป็นเป้ากับเพื่อนหน่อยนะครับที่แปลกใจคือเพื่อนไม่โดนด้วยไง
ついでにクラッキーも完成。
ต้อง survival หน่อยสินะเนี่ยเล็งที่เป้าหมายเรือ Destroyer ครับตรงหน้าเรา มุมตรงๆอย่างนี้โอกาสในการฆ่าได้มีเยอะอยู่นะ และนั่นโดนฝีมือเพื่อนเราเก็บไปก่อนนะครับอีกหนึ่งลำก็ตายเช่นกันด้วยต่ออีกแล้วมาอีกแล้วหรือว่าเราใกล้ complete หรือเปล่ามันก็เลยประเดประดังทุกอย่างมาถาโถมหนักเหลือเกินนะรู้สึกว่าเราทมทุกข์จากบาดแผลเก่าๆแล้วนะครับเนี่ยมันสะสมจนบาดเจ็บหนักจัดไงการซ่อมก็พอได้อยู่ครับแต่สถานการณ์มันตึงเครียดเกินไปถ้ากดซ่อมมาเนี่ยคงจะไม่คุ้มกันนะฮะร้อยมันขี้คายกว่านี้ก่อนละกันครับผม ผมว่าไอ้หมอนี่เจาะเกาะคงจะเอาอยู่ได้อะ รอ last shot ครับ เพราะผมอยากฟังเสียงน้องมากิทำให้เราฮึกเหิมขึ้นรอฟังได้เลย
敵駆逐艦撃沈。
ผมเคยบอกว่าในอีเวนต์ Star Trek เนี่ย
このスキル食らってよ。
ดุเดือดเลือดพล่านแล้วใช่ไหมถอนคำพูดครับ operation นี้เดือดกว่าใน Star Trek เนี่ยยังมีช่วงให้เว้นว่างหายใจแล้วก็พูดคุยเว้ย แต่ไอ้บ้าเนี่ยคุณผู้ชมดูทั้งอากาศทั้งใต้น้ำทั้งผิวน้ำมีทุกอย่างเลยครับ เนี่ยยังดีนะเรามี secondary battery คอยยิงเสริมให้อยู่ถ้าไม่ได้มีป้อม2เนี่ยโอ้โหคือผมก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาตัวรอดจากไอเหตุการณ์เลวร้ายนี่ยังไงนะและน้องมากี่คงจะไม่ได้มีการ call in call out action ออกมา ขวาเคลียร์ไปแล้วซ้ายโอ้ ที่มันบินกันเพ่นพ่านอย่างเงี้ยแสดงว่าท้องฟ้าเริ่มเปิดลมเริ่มโกรกแล้วหรือไม่ก็คงจะมีสนามบินหรือไม่ก็เรือบรรทุกเครื่องบินอยู่ใกล้ๆนี่ก็เลยบินกัน ล่าเริงเหลือเกินนะแก เอานี่ไงเพิ่งเห็นครับซ้ายบนภารกิจใหม่แจ้งว่าให้เราเนี่ย
弾準備よしっと。
destroy aircraft carrier
みんな
ตอนแรกมันเป็น battleship ใช่ไหมแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วและมันก็ปรากฏขึ้นในแผนที่ครับนั่นก็คือหมุดหมายของเรา
行くよ。火力が足りない。誰か支援射撃して。
ผมสั่งให้เพื่อนๆเนี่ยเพ่งเล็งสมาธิไปที่มันก่อนเลยครับเพราะมันจะเป็นเป้าหมายหลักที่ คือรังควานเราเยอะเกินไงเราต้องไปปราบหรือว่าเราอาจจะไปทำเรื่องที่มันเสี่ยงตายซะหน่อยคุณผู้ชมฮะ ใช่ไหม <laughs> มันอาจจะไม่ใช่ความคิดที่เข้าท่าแต่มันก็ได้ความมันส่วนตัวเราเว้ยสิ่งที่ผมคิดในหัวตอนนี้มีโอกาสที่เราจะตายเองสูงมากๆแต่กันนั้นเนี่ยผมว่าอยากทำเพื่อทีมสักหน่อยแล้วอย่างที่ดูจาก minimap นะครับไม่ได้มีใครหันไปทางฝั่งกาบซ้ายเลยไม่ได้คนเดียว เพราะว่าทุกคนนั้นน่าจะไม่กล้าเข้าไปนะครับบาดเจ็บทั้งหลังหน้าเราบาดเจ็บหมดเลยอ่ะเพื่อนถ้าไม่ไหวเนี่ยนายสามารถถอยก่อนได้นะ
そこ危ないよ。
เขา smoke อยู่ในพื้นที่ครับแล้วเขาก็ยิงดอดไปเรื่อยๆเลย เราอาจจะไปพึ่งบารมีเขาหน่อยด้วยการสิงสู่กับเขานะครับ เพียงแค่ชั่วครู่ ดูซ้ายนี่คือแบบไม่มีใครไปยุ่งแล้วนะครับถ้าผมไปเนี่ยก็คือผมฉายเดี่ยวเลยนะ Lone Wolf หมาป่าเดียวดายครับ มันต้องลองดูสักนิดนึงก็ยังดีไอ้สามเหลี่ยมคว่ำข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็น complete mission นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะ complete ผมจะไปล่า Aircraft Carrier สักหน่อยข้างหลังตัวจับเจอเครื่องบินเหรอ อ้าว ก่อนจะจบเกมนะครับเราต้องเร่งมือแล้วแหละ Aircraft นี่ก็บาดเจ็บหนักจากอะไรบางอย่างเมื่อกี้มองไม่ทันจริงๆนะครับแต่น่าจะเป็นจากเรือฝ่ายเราหรือเปล่า ที่ไปจู่โจมเขาก่อนน่ะ อย่างสิพวก มันยังไม่จมเลยนะ่ะฝ่ายเรากับมีคนจมซะแล้วนะครับเพื่อนไม่นะเรือฝ่ายเราที่ถูกจมไปก็คือเรือ Destroyer ครับเขาเหมือนไปแหลมข้างหน้าคนเดียวไปก่อนเรามันไวกว่าเราก็เลยจมซะเลยแทนที่เราไปซึ่งถ้าเรานำก่อนเราอาจจะเป็นคนจมก่อนก็ได้ไง แต่เผอิญเราไปช้าเพราะเราลังเลอยู่ไม่ลังเลได้ไงดูข้างหน้าคุณผู้ชมฮะนี่มันเหมือนเข้าสู่ประตูนรกเลย <laughs> ดินปืนดำหนามากอะทั้งตอร์ปิโดอะไรอีกปืนใหญ่อีกเนี้ย เพื่อนตอร์ปิโดสวนตอร์ปิโดครับ เอาวะ เผชิญหน้าความตายซะหน่อยแล้วกันเราอันนี้เป็นเรือ cruiser 2ลำถ้าเราสามารถเคลียร์ cruiser ได้เราก็คงจะเข้าหาตัวเรือบรรทุกเครื่องบินได้ไม่ยากเกินนะครับ จมไปแล้วอีกหนึ่ง
撃沈。
เตรียมพร้อม
火災。
มาแล้วโว้ย
レーザーでも当たったの？
ซ้ายขวาเนี่ยมันสามารถยิงกันหนาผมได้หมดเลยไงตรงนี้ <laughs> cruiser จะจมแล้วเคลียร์ cruiser และ cruiser ก็ไม่รอดครับขอบคุณมากเลยพวก ตอร์ปิโดมาแล้ว
前から魚雷。
ไฟไหม
避けないとグラフィーが。
้ stack คูณ3ด้วยอะเลี้ยวตอร์ปิโดรอดอยู่ไอหมอนี่คือมันจะฆ่าผมสินะ สำหรับ destroyer มันก็ต้องตายก่อนเลย secondary พยายามยิงเสริมอยู่ครับ secondary ยิงจบจนได้สำหรับปืนใหญ่สำรองเรานะฮะ ไอตัวบรรทุกเครื่องบินยังไม่ตายนะครับภารกิจยังไม่ผ่านเลย แล้วมันหายไปไหนวะเนี่ยจู่ๆมันจะหายแบบนี้ไปไม่ได้นะภารกิจเราจะล้มเหลวออกมันโผล่มาแล้วเป้าขวาช่างมันครับเอาเป้าหน้าก่อน
赤い煙も欲しいな。対応完了。
เป้าหน้าปืนหลักปืนหน้าโหลดเสร็จแล้วออกเป็นไฟ ค่อยมีลุ้นหน่อยมันจมเลยครับภารกิจลองผ่านจนได้
撃沈を確認。
กราศีเตรียมตัวรับแรงกระแทก
浸水
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวไวมากๆนะ <laughs> อันนี้คือเสียงคุโนริมาเกะจมน้ำใช่ไหมเสียงมันดูอึดอัดแท้ แต่แล้วเรือประจันบานก็ถึงเป้าหมายครับภารกิจเสร็จสมบูรณ์หมดเลยนะ main quest side quest ผ่านทุกอย่างเพื่อนพิมพ์ well done ออกมาเลยอ่ะอ๋อเราสู้กันหนักมากภารกิจ Operation ด่านนี้คือโคตรดุเดือดเอาจริง
大勝利。
พอผ่าน 2ทีแรกมาได้เนี่ยเสียงปืนใหญ่ฝ่ายเราก็ดังสนั่นทั่วมหาสมุทรไม่หยุดหย่อนเลยครับมันสาดกันแบบว่า
先生、記念に似顔絵描いといたよ。見て見て。
หนักหน่วงมากๆนะและ team score ก็ดังนี้เลยเราจมเรือทั้งหมดไป7ลำด้วยกันมีเครื่องบินเนี่ยยิงไป26ลำครับส่วนเพื่อนเราที่เป็น Aircraft Carrier ยิงเครื่องบินไป72ลำเลยอ่ะ <laughs> มหาศาลมากนะอันที่จริงอ่ะผมตั้งใจว่าจะใช้เรือดำน้ำในโหมด Operation ครับแต่มันไม่สามารถใช้งานได้ไงคือลองคิดดูถ้าเราใช้ได้เนี่ยเรือบรรทุกเครื่องบินหรือเรื่องต่างคงจะเป็นเหยื่อเราแบบโดยง่ายดายมากว่าจะ stealth อยู่ใต้น้ำแล้วไปบุ้มใส่เขาเงี้ยแต่มันก็ไม่ให้เราใช้กันนะครับที่ใช้ได้ในโหมด Operation จะเป็นตัวบาบิน่าเรือประจันบานขนาดใหญ่แบบใหญ่มากอันนี้ผมโคตรชอบเพราะว่าตัวปืนใหญ่เนี่ยมันได้85แต้มเลยไงซึ่งถ้าเทียบเท่ากับพวกเรือที่มาใหม่ในรอบนี้ของ Blue Archive เนี่ยเช่น Hovercraft ไม่ได้ปืนใหญ่84ดูไม่กระหน่ำสะใจแล้วก็เลยใช้เป็นบาบิน่าซะมากกว่านะครับมันไม่ใช่ว่าเรือประจันบานระดับ9ของโคสกะวากาโมะไม่ดีนะมันดีครับโอกาสในการรอดชีวิตเรือเนี้ยมันสูงมากถึง91เลยไงแต่พอคุณผู้ชมดู skin <laughs> มันจืดไหมมันดูไม่ค่อยมีออร่าหรือ LED เหมือนบาบีน่าเลยครับผมก็เลยว่าเอาบาบีน่าเนี่ยมาโชว์ใน gameplay วันนี้ดีกว่านะครับอ่ะก็จะมีเรืออีก2ลำนะครับนี่เป็นเรือประจันบานจะมีนี่ด้วยครับ เรือ cruiser บังคับโดยไฮเซยูกะเรืออุนาพิซิมผมไปลองมาแล้วเป็นเรือ cruiser เนี่ยมันขาดความเกี้ยวกาดอลังการไปหน่อยนะ battleship มันดูเกี้ยวกาดอหังกาอลังการกว่าเยอะเลยครับลำนี้มันดูจืดไปเลยอ่ะปืนใหญ่แค่ข้างหน้าแล้วก็ skill เอาตัวรอดเนี่ยก็ไม่ได้มาจัดจ้านเหมือนพวกเรือประจันบานด้วยนะครับอีกอย่างเรือประจันบานมันแข็งแกร่งกว่า <laughs> ผมก็เลยต้องเล่นบีนาวันนี้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีนะซึ่ง skill เขาเนี่ย hydrophone นี่จำเป็นมากเลยครับเพราะว่าเราสามารถฟังเสียงสัญญาณเสียงใบพัดของเรือได้ก็จะเป็นต่อเพื่อนพ้องนะครับผมแต่ด้วยความที่มันไม่ก้าวร้าวพอผมเลยต้องผ่านไปก่อนแม้เสียงของตัวละครที่เป็นผู้บัญชาการเรือเนี่ยไฮยาเซยูกะจะน่ารักก็ตาม
助かりました。
และนี่แหละครับก็คือสงครามเราในวันนี้กับเกม World of Warship ผสมกับ Blue Archive เป็นไงบ้างคุณผู้ชมฮะเอาจริงจากใจผมเลยนะผมคิดว่าเวลาเจอเสียงสาวเขา call in quick command หรือว่าพูดอะไรขึ้นมาที่เป็นการกระทำเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าฮึกเหิมอยากจะลุยต่อบู๊ต่อล้างผลาญต่อแต่ก็ต้องพยายามข่มใจเอาไว้ห้ามใจไว้ว่าไม่ให้ไปบู๊มากนะเพราะเกมนี้เนี่ยถ้าเราระห่ำเกินไปอาจนำทางไปสู่หายนะก็ได้นะครับต้องพยายามแบบว่าไม่ลุ่มหลงในคำพูดของสาวบัวใครไป <laughs> แต่เสียงนี่คือมันน่าชวนหลงไหลมากนะสำหรับการพากย์ของเกมนะครับผมแต่ว่าเป็นไงบ้างคุณผู้ชมครับสาวๆขับเรือรบในโหมด Operation วันนี้ชอบหรือเปล่าถ้าชอบเนี่ยผมมาทิ้งลิงก์สมัครเกมนี้ไว้ให้ใต้คลิปกันละกันนะแล้วก็กรอกโค้ด WOWXBLUEARCHIVE เพื่อรับของพิเศษมากมายครับไม่พอนะสู้อย่างน้อย1 fight เราก็จะได้ลุ้นรางวัลจาก Lucky Draw ด้วยครับเราอาจจะเป็น1ใน50คนก็ได้ไงไปรอลุ้นกันละกันนะโอเคในวันนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์ Subscribe เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงเลยครับแล้วเจอกันใหม่สงครามต่อไปครับผม